ไว้ รอยเลือดแต่ว่าเลือดมื้อนี้แช่ตู้เย็นโดนหมด เป็นสีซิวสีแหล่เลยน้ำ สวัสดีครับคือเราครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินอมอิงพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้พอน้องออมได้ก้อยเนื้อขึ้นเราละ ก้อยเนื้อแซ่บมื้อนี้ ตอนแรกก็ใส่พริกป่นลงไปก่อน ตามด้วยน้ำปลา ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ดี เห็นบ่เนาะพี่น้องมันอยากมืดแน่เด้อขอโทษขออภัย ข้าวคั่ว ใส่อีก2ช้อนพอดี เอา ตามด้วยเลือดจักหน่อยบ่ต้องใส่หลายพอ โอ้เลือดไหมมันแช่ตู้เย็นมันเปลี่ยนสีพี่น้องนะ แล้วก็ได้อีกเนาะ แช่เย็นหลายมันก็เปลี่ยนสี มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออม ตามด้วยหอม หอมรวมเลยนี่พ่อน้องออมซอยไว้ แซ่บๆ โอ้ยลืมแป้งนัวพี่น้องนี่ ลืมผงชูรส ที่แซ่บได้ยังไงลืมผงชูรสนี่ ไม่ตากัน เอาคนมันเข้ากันบัด แซ่บ ตามด้วยพริก กับกระเทียมใส่ลงไปลูกโดด มา น้องมาเนี่ย แซ่บ ผมน้ำ มาเลยมันแซ่บไป โอ้ต้องไปเทลงไป ไฟห่างๆพี่น้อง ไฟเดือดมือ แซ่บๆเด้อ เอา กระคัก เรียบร้อย มาลูกโดดต่อใส่ไป สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บด้วยพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูเลย เดี๋ยวพ่อน้องออมยกให้เบิ่ง ร้อยเลือด ขมๆเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมโอ้ขาดบ่ได้ แค่ข้าวให้บุกตัวกัน มันล้นไปหมดเลย น้ำ โบกไงไอ้กินล้นดังๆ มาพี่น้องมาแซ่บๆคำใหญ่ ไว้ รอยเลือดแต่ว่าเลือดมื้อนี้แช่ตู้เย็นโดนหมด เป็นสีซิวสีแหล่เลยน้ำ อร่อยไม่จับ ครับ เข้าติดมือพี่น้อง สดเอา ตับหวาน ทำไง ยามกินได้กินเด้อพี่น้องเด้อยามกินบ่ได้เอิ้นกันวันๆนะ ผักแพรวเนี่ย เข้ากันไปยัง โอ้เข้าก็ติดมือพี่น้อง ติดก็กินตามแบบติดๆนี่เนาะมันหิว สั่นแล้ว คำใหญ่ ตัวเนาะ เข้า เดี๋ยวพ่อว่าไปล้างมือก่อน แป๊บนึง เอาพี่น้องมาเนี่ยมาแล้วโอ้ไปเอาอัน น้ำมันทอดปลาใส่ เพิ่งมันจะติดอยู่วะ เข้าติดมือกินมือแซ่บเลย อะไรมาแห่นมือนี่ก็แล้วเสร็จแล้ว น้ำ กระเทียมไหม ออกหูเลยอ่ะ ผมมัน มันขั้นถึง ไงครับ จักหน่อยก็มันทันถึง ดูบาดเนี่ย มา สดเอา เทียมมัน ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเด้อ มาใส่มือนี่กินบ่แซ่บไหม โอ้ ผักกินดูเฮียเฮีย ครับ สะดอ น้ำ เสียดายมันน้องเนาะ อ๋อ ตัว หมดแอแหละพี่น้อง ก้อยขม แซ่บ ขมอำลำเลยอะ พ่อน้องออม มื้อนี้พ่อน้องออมบอกก่อนว่า แม่น้องออมเป็นคนเฮ็ดเด้เนี่ย แม่น้องออม ให้พ่อน้องออมถ่ายแล้ว แม่น้องออมเฮ็ด ให้เพิ่นคั่วให้นะ พ่อน้องออมถ่าย ลองเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดสิแซ่บบ่ สิได้ว่าแล้วมันสิแซ่บ แซ่บอยู่ ขมอำลำดีดีพี่น้อง พอดีเลย พ่อน้องออมเฮ็ดซุเทื่อนี่แซ่บอยู่ แต่บ่แซ่บปานนี้ เอา เดี๋ยวพ่อน้องออมกินน้ำก่อน พ่อน้องออมบ่ได้ปากได้เว้าเลยพี่น้อง ยามกินนะ น้ำออก น้ำออกรส สุดยอดพี่น้องเอ้ย มืดแอแลด เอาพี่น้อง พ่อน้องออมก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ มีแต่ให้แม่น้องออมเฮ็ดให้กินลองเบิ่ง ให้พ่อน้องออมถ่าย แม่น้องออมเฮ็ดซอยกัน เจ้าพ่อน้องออมบ่อยู่ก็ให้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ก็ได้ บัดนี้รู้สูตรแล้ว ลูกก็นอนอยู่เทิงเฮือนพี่น้อง แม่เฒ่าอยู่ เฒ่าเบิ่งให้ ฝากกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คันมักก็กดไลค์ ถืกใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ย EP หน้าจึงเจอกันใหม่ สงกรานต์พ้อกันอยู่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ คันผู้ใดกลับบ้านก็หัวหม่องเก่าล่ะ EP หน้าเจอกันใหม่ EP นี้ขอให้พี่น้องร่ำรวยครับ สวัสดีครับ